ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี้โผใหญ่ มื้อนี้ก็คือเก่าล่ะพี่น้องก็มา พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนะครับเบิ่งของที่สิส่งมื้อนี้นะครับนี่แหละครับ เอื้อยเรากำลังแพ็คไล่ติดซื้ออยู่ ส่งไปใช้แน่เอื้อย
ใส่แง่บ่หลายอยู่
บ่ให้จัก
บ่
อ่านบ่ออก
อ่านบ่
เราอ่านบ่ออกแต่ว่าเราติดเป็น นี่แหละครับ
ได้จ้ะอ่านบ่ออกดอก
ของมื้อนี้นะครับเนาะกำลัง เขียนรายการส่งออกมาก็ค่อยๆไล่ติดไป นะครับมื้อนี้มีหยังแหน่ก็บอกคร่าวๆซะก่อนเนาะ มีส้าวอยู่4ตัวข้างนอกนะครับข้างในอีก2ตัวนะครับ ก็มีตังบานตัวหนึ่งแล้วก็ นกตุ่มเป็นนะครับนี่รังใหญ่ๆนี่นกตุ่มเป็น ตอนนั้นก็ต่อมาก็เป็นเสือตบตูด2ข้างพร้อมส้าว10 เม็ดนะครับ ตัวต่อมานะครับก็เป็นนกกวัก2ชานนะครับ แล้วก็ต่อมากับไปกาฬสินธุ์ของคุณอิทธิยา แม่นบ่ล่ะฮึอาทิยาอาทิยา ไปกาฬสินธุ์อันนี้2ชาน แม่นบ่ล่ะฮึ อีหยังจังซี่ล่ะครับบ่เป็นหยังดอก ผิดถือก็บ่เป็นหยัง ตัวต่อมากับ2ชานคือกันครับแล้วตัวต่อมาก็เป็น นกกวักนะครับนกกวักชานเดียวตัวนั้นไม่หยังเด้นั่นเขียนวางไหนนั่น2ชานบ่2ชานบวกส้าว10 เม็ดนะครับ ทั้งหมดมื้อนี้ก็1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวนะครับส้าวอีก4 8 9 10 11 12 12ตัวนะครับ ที่เห็นอยู่นี่12ตัวอันนี้ก็คือลักษณะการแพ็คนะครับเนาะ เอาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซื่อๆพ่อใหญ่อ้วน เพนียดทุกตัวนะครับ แพ็คใส่กล่องอย่างดี นะครับกล่องเบอร์1แน่เบอร์6แน่ของไปรษณีย์ไทยนี่แหละครับ บ่ได้ใส่กล่องเบียร์กล่องเหล้าบ่ได้ใส่หาซื้อกล่องเหล้ามาต่อๆกันเด้พ่อใหญ่อ้วนซื้อเอากล่องดีๆของไปรษณีย์เลยแข็งแรง บ่ต้องห่วงครับบางคนก็ถามว่า มันสิบ่เสียหายบ่ส่งมาว่าซั่น พ่อใหญ่อ้วนก็แพ็คดีปานนี้แหละครับ ก็คือสิบ่เสียหายถ้าบ่เกิดอุบัติเหตุหยังนะครับ เพราะว่าส่งมาหลายๆ ก็บ่ค่อยมีคือกัน นะครับ อันนี้ก็มาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซื่อๆสำหรับมื้อนี้นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ยังบ่ทันได้ ของที่ค้างอยู่ก็รอจักหน่อยนะครับเด้อมื้อรุ่นพุ่นล่ะครับมื้ออื่นพุ่นล่ะมื้อถัดไปพุ่นล่ะ ก็เร่งเต็มที่ ก็บ่ได้โดนนะครับสั่งมื้อนี้ได้มื้ออื่นสั่งมื้อนี้ได้มื้อฮื้อบ่เกินนี้นะครับ จังใดก็พยายามส่งให้ลูกค้าให้เร็วที่สุดนะครับ มื้อนี้ก็เลยแพ็คแล้วก็เลยเอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าลักษณะการแพ็คของส่งของพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี้โผใหญ่เป็นจังไดนะครับ สำหรับของก็ บรรจุเรียบร้อยก็รอติดแล้วก็ เอาไปส่งนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับเด้อขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี้โผใหญ่ค่อยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่อ้วนนะครับ มีหยังก็กิ่งกลางเข้ามานะครับอยากได้หยังนะครับ อยากได้หยังก็กิ่งกลางเข้ามาก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับมื้อนี้ ก็แล้วก็รอผู้เพิ่นเฮ็ดเอกสารออกมาติดแล้วก็ สิไปส่งของซะก่อนนะครับขอขอบคุณหลายๆเจอกันใหม่มื้อหน้าครับสำหรับมื้อนี้ก็พ่อใหญ่อ้วนก็
ฮะ
สิไปส่งของซะก่อนนะครับเนาะเจอกันใหม่มื้อหน้าสิเป็นหยังก็สินำของดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ